อาหารจานต่อไปครับ น่าจะเป็นผัดผักรวมมิตรนะครับ MrHotsia ครับดู อาหารการกินของพี่น้องชาวพม่าที่เมืองหลวง Naypyidaw นะครับ ผมว่าจานนี้เป็นข้าวผัดเป็นผัดผักรวมมิตรน่าจะใช่หรือเปล่าครับดูครับยังไงต่อ น้ำมันใส่ไหม ใส่น้ำมันครับ ของเยอะพอสมควร ใส่กระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมลงไป ให้กระเทียมสุกหอมซะก่อน ใส่ไข่ นี่ เขาถามว่ากินที่นี่หรือกินที่ไหนว่ากินที่นี่เลย หอมจริงๆ ใส่อะไรอ่ะ เอาอะไรไปใส่ หัวหมู นี่ของผมเลยนะครับ เมื่อกี้ของคนอื่นเขา ผมสงสัยว่านี่มันอะไรสักอย่าง คล้ายๆกับ ผักชี มาผัดนะครับ โอ้หอมครับ โอ้เยี่ยมครับผมอยากกินผักครับ No, yeah. No. No, อายิโนโมโตะ โอเคครับกลิ่นหอมเหมือนกับ ผัดไทย เหมือนไก่ทอดครับ เยอะครับ ซีอิ๊วดำลงไป ท่านกำลังดู MrHotsia ครับเที่ยวสะใจอยู่ที่เมืองหลวง Naypyidaw ของประเทศพม่าผมสั่งข้าวผัดหรือทมินจอนะครับที่พม่าเนี่ยครับกำลังจะเอาไปกินแล้วครับเสร็จพอดีครับ ก็นั่งกินตรงนี้เลยครับก็ ไม่มีอะไรมากครับถ่ายตัวเองไปด้วย ดูวิวทิวทัศน์ไปด้วยครับในรูปแบบของ MrHotsia เที่ยวสะใจครับ ก็ทุกคนเขาก็นั่งกินกันอย่างนี้นะ ผมก็ไม่ได้เอาไปไหนกินนี่ครับเอากระเป๋าลงก่อน เสร็จแล้วก็เตรียมตัวครับเอา น้ำหลบนะครับเดี๋ยวจะวางอยู่บนนี้นะครับแล้วก็ดูผมกินไปแล้วกันครับผมกินมุมนี้มองเห็นนะครับ ที่เนี่ยเขาจะมีน้ำชาเสิร์ฟให้พร้อมกับแก้วให้นะครับ ตรงนู้นก็มีขนมครก แบบเมือง Naypyidaw ครับ มาแล้ว โอเค thank you อ๋อ มีเพลงซะด้วยครับก็คงจะ ไม่ได้แล้วครับ ไม่นะครับลองดูครับ อร่อย อร่อย น้ำซุปด้วย ไปแล้วไปแล้ว